สวัสดีค่ะขมิบทิพย์ค่ะ วันนี้เรามาพูดอัปเดตถึงแอปฟินนะคะ หลังจากที่ไม่ได้คนถามมาเยอะมาก แล้วก็ไม่เคยตอบ ไม่ใช่ว่าไม่เคยตอบ ไม่มีเวลาตอบนะ เพราะวุ่นวายอยู่นะคะ วันนี้จะมาอัปเดตทุกเรื่องราวที่เราเข้ามาอ่านในส่วนของคอมเมนต์ที่ผ่านมาคลิปก่อนหน้านั้นว่าเออมีอะไรยังไงในส่วนของแอปพลิเคชันฟินจริงๆน่ะต้องบอกอย่างนี้ค่ะ ตัวนี้มันเป็นแอปพลิเคชัน แต่ว่ามันไม่ได้มีในเอ่อ Google Play Store หรืออะไรพวกนี้นะคะ แต่ว่ามันมันต้องมาเปิดใน อ่าเขาเรียกว่าเบราว์เซอร์นะคะ ก็คือจะค้นหาคำว่า FINN App นะคะ ตรงนี้นะคะ FINN App นะคะ F I N N A P P FINN App นะคะ ค้นหาไปในเบราว์เซอร์นะ ขอย้ำว่าเป็นเบราว์เซอร์ หรือใครใช้คอมพิวเตอร์อยู่ก็สามารถเปิดหน้าเว็บไซต์ได้เลย ค้นหา Google ก่อนว่า FINN App แล้วก็กดเข้าไปลงทะเบียนนะคะ หลายคนก็จะบอกว่างง เอ๊ะ FINN App ฟินลิ้นพันกัน FINN App คือยังไงนะคะ กดค้นหาเลยอ่าอันนี้ถ่ายจาก คอมพิวเตอร์เนาะ อาจจะดูมัวๆนิดนึงนะคะ FINN App นะกดฟินแล้วก็ A เห็นไหมฮะมันก็ขึ้น FINN App ถ้าเห็นไม่ชัดก็ขออภัยด้วยอ่า FINN App กดเข้ามา FINN App เนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะคะ จะเป็นหน้าตัวนี้มันจะมีหลายอันมากนะคะ ดูดีแต่เป็นสัญลักษณ์ตัวรูปหมีสีส้มๆอย่างเงี้ยนะคะ FINN App กดเข้าไปนะคะ กดเข้าไปปั๊บ อ่าแล้วก็กดเข้าสู่ระบบระบบนู่นนี่นั่นของคุณได้เลยนะคะ การคนแรกอ่าครั้งแรกที่เข้ามาก็ต้องไปลงทะเบียนนู่นนี่นั่นก่อนนะคะ ปกติในส่วนของหน้าเบราว์เซอร์นะคะ ต้องขอย้ำในส่วนของคุณสมบัติผู้ที่จะสมัครนะคะ ขอย้ำคุณสมบัติผู้ที่จะสมัครจะต้องเป็นพนักงานประจำเท่านั้นนะคะ มีเงินเดือนผ่านบัญชีธนาคาร มีเงินเดือนผ่านบัญชีธนาคารเท่านั้นนะคะ บางคนบอกว่าไม่มีงานงานอิสระไอ้เรื่องขออภัยนะแอปพลิเคชันตัวนี้ไม่ได้รองรับ ท่านท่านที่ไม่ได้มีงานประจำเนาะต้องอันนี้ต้องกราบขออภัยอ่ะต้องขอย้ำอีกรอบหนึ่งว่าดิฉันไม่ใช่นายหน้าหรืออะไรแต่ว่าคือทำได้และเขาเรียกว่าได้เงินเขาเรียกว่ากูจะพูดยังไงดีวะ <laughs> ก็คือทำแล้วมันได้เงินก็เลยมาแนะนำเฉยๆไม่ได้เป็นนายหน้าไม่เป็นมานู่นนี่นั่น แต่ว่าตอนนั้นอ่ะ ทำไปใช่ไหมแล้วก็ส่งลิงก์นู่นนี่นั่นนะคะ แล้วมันก็เขาเรียกว่ามันก็จะมีส่งมาบอกว่านี่เพิ่มวงเงินให้อีก สี่พัน ตอนนี้ได้วงเงินจากการคนไปสมัครแล้วได้ แปดพัน บาทเรียบร้อยแต่ว่าประเด็นก็คือเจ๊เนี่ย รู้สึกว่าเงินเนี่ยมันมาแล้วมันมันรู้สึกว่าใช้เกินตัวเกินไปก็เลยยกเลิกไปนะคะ ก็เลยยกเลิกไป แปดพัน ต้องถามว่าเวลาเราสมัครแล้ว มันก็จะเป็นหน้านี้นะคะอ่ะต่อไปขั้นตอนนะคะ เจ๊เคยเบิกไปเอ่อ สี่พัน งวดก่อนนะคะ มันก็หัก สี่พัน เห็นไหมนี่ สี่พัน มันก็จะหักยอดทิป สี่สิบ อ่ะเรามาเข้าใจเรื่องนี้กันหลายๆคนที่บอกว่าเอ้ยพี่พอเบิกได้นู่นนี่นั่นแล้วมันจะถอนเงินออกไปยังไงในส่วนของเอ่อแอปพลิเคชันนี้ต้องบอกว่าหลังจากที่เราสมัครนะคะ มันก็จะให้เอ่ออัปเดต statement นะคะ ซึ่งทีมงานเขาจะตรวจสอบเอง